งานนี้ต้องบอกว่าสื่อเกาหลี เขาช่างสรรหาถ้อยคำมาบรรยายได้ออกรสออกชาติสุดๆ เหมือนกำลังพากย์หนังสงครามฟอร์มยักษ์ที่ไทยเป็นพระเอก แล้วมีเกาหลีเป็นคนส่งอาวุธเทพให้ เริ่มต้นเรื่องราวในคลิปนี้ เขาปูพื้นมาแบบดราม่าหนักหน่วง ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ได้แค่ตึงเครียดธรรมดา แต่มันคือการระเบิดอารมณ์ที่อัดอั้นมานาน โดยเฉพาะฝ่ายไทยที่ดูเหมือนจะหมดความอดทนแล้วจริงๆ หลังจากที่มีการปะทะกันจนทหารไทยเสียชีวิตและบาดเจ็บ ความพีคแรกที่สื่อเกาหลีเขาขยี้คือบทบาทของผู้นำไทยในคลิป ซึ่งระบุว่าเป็นคุณอนุทิน ที่สลัดลุคประนีประนอมทิ้งไปเลย แล้วสวมบทผู้นำสายเหี่ยว ประกาศก้องผ่านจอทีวีว่า พอกันทีกับการเจรจาที่ไม่ได้ผล ถ้าศัตรูไม่หยุดคุกคาม เราก็จะจัดหนักให้จำไปจนวันตาย คำประกาศนี้เปรียบเสมือนเสียงระฆังเปิดยกแรก ที่ทำเอาชาวเน็ตไทยในคลิปฮึกเหิมกันสุดขีด ถึงขั้นประกาศในโซเชียลว่า ถ้าฝั่งนู้นกล้ายิงบ้านประชาชน เราก็จะไปถล่มบ้านผู้นำเขาคืนให้สาสม งานนี้เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน ไม่มีใครยอมใคร จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ปฏิบัติการทางทหาร ที่สื่อเกาหลีเขาดูตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ นั่นคือการที่กองทัพอากาศไทย ส่ง เอฟ สิบหก ขึ้นบินพร้อมระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง ของอเมริกา เป้าหมายคือคาสิโนหรูฝั่งกัมพูชา ซึ่งเขาแอบกระซิบข้อมูลลับมาว่า ภายใต้ฉากหน้าของบ่อนการพนันแสงสีวิบวับนั้น ความจริงมันคือรังบัญชาการรบ และคลังแสงย่อยๆ ของทหารกัมพูชาดีๆ นี่เอง แถมยังมีข้อมูลข่าวกรองระบุชัดเจนว่า ฝ่ายตรงข้ามแอบลากเอาเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องทั้งของจีนและโซเวียต เข้ามาประชิดชายแดน โดยเล็งเป้าไปที่สนามบินบุรีรัมย์และโรงพยาบาลปราสาท ซึ่งเป็นจุดที่รับไม่ได้อย่างแรง การชิงลงมือถล่มคาสิโนทิ้ง จึงเป็นการตัดแขนตัดขาไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้ทันตั้งตัว แต่ไฮไลท์ของเรื่องที่สื่อเกาหลีเขาภูมิใจนำเสนอจนตัวสั่นก็คือ การเปิดตัวพระเอกขี่ม้าขาว ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นระเบิดนำวิถี เค จี จี บี ของเกาหลีใต้นั่นเอง เขาเล่าแบบเจาะลึกเลยว่าทำไมอาวุธชิ้นนี้ถึงเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้ผู้นำกัมพูชานอนไม่หลับ เดิมทีกองทัพไทยเคยคิดจะใช้ระเบิดเลเซอร์ลิซาร์ดทรีของอิสราเอล แต่ติดปัญหาตรงที่ระเบิดรุ่นนั้นมีระยะยิงสั้นเกินไป ต้องบินเข้าไปใกล้เป้าหมาย ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกสอยร่วงด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอช คิว สิบสอง ที่กัมพูชาซื้อมาจากจีน แต่พอเปลี่ยนมาใช้ เค จี จี บี ของเกาหลี ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพราะเจ้าระเบิดตัวนี้กางได้ไกลเป็นร้อยกิโลเมตรทำให้เครื่องบินรบไทยสามารถปล่อยของขวัญชิ้นโตนี้ ได้จากระยะแสนไกลปลอดภัยหายห่วง แถมยังแม่นยำระดับจับวาง ชนิดที่เคยมีนักบินมือบอนเขียนข้อความ Hello ฮุนเซน ฝากไปกับระเบิด เพื่อทักทายผู้นำฝั่งนู้นให้ขนหัวลุกเล่น ๆ ได้ด้วย แล้วที่แสบสันที่สุดก็คือ การที่สื่อเกาหลีเขาถือโอกาสเผาอาวุธจีนที่กัมพูชาใช้อยู่สักเกรียมเลย เขาบอกว่าระบบ เอช คิว สิบสอง ของจีนที่กัมพูชาฝากความหวังไว้นั้น เอาเข้าจริงก็แค่เสือกระดาษ โดยยกเคสตัวอย่างจากพม่า ที่เอาระบบนี้ไปยิงสู้กับชนกลุ่มน้อย ผลปรากฏว่านอกจากจะยิงโดรนฝ่ายตรงข้ามไม่โดนแล้ว ยังโดนสวนกลับจนเรดาร์พังยับเยิน ขายหน้าไปทั่วโลก ดังนั้นต่อให้กัมพูชาจะขนอาวุธจีนมาตั้งป้อมหนาแน่นแค่ไหน ถ้าเจอ เค จี จี บี ของเกาหลีเข้าไป ก็คงทำได้แค่นั่งมองตาปริบๆ รอรับแรงกระแทกเท่านั้น ปิดท้ายความยิ่งใหญ่ด้วยการจับคู่ในฝันที่สื่อเกาหลีเชียร์สุดใจก็คือ การนำเครื่องบิน ที ห้าสิบ ที เอช ในคลิปเรียก เอฟ ห้าสิบ ที่ไทยซื้อจากเกาหลี มาติดอาวุธ เค จี จี บี ของเกาหลีอีกเช่นกัน เขาบรรยายสรรพคุณว่าเจ้า ที ห้าสิบ นี้เก่งเรื่องบินต่ำและคล่องตัวสูง เหมาะมากที่จะมุดหลบเรดาร์เข้าไปปล่อยระเบิดใส่หัวใจสำคัญของข้าศึก ซึ่งถ้าไทยใช้สูตรนี้จริง กองทัพกัมพูชาที่ไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียว ก็แทบจะปิดประตูชนะไปได้เลย สรุปแล้วคลิปนี้คือการประกาศศักดาของอาวุธเกาหลีในสมรภูมิอาเซียน โดยใช้สถานการณ์สมมุติของไทยกับกัมพูชาเป็นเวทีโชว์ของ เล่าไปก็อวยไปแบบเนียนๆว่า ถ้าอยากชนะแบบใสๆ ปลอดภัยและเฉียบขาด ก็ต้องใช้อาวุธเกาหลีเท่านั้นแหละจ้า ในคลิปนี้เขาได้ระบุตัวเลขไว้อย่างชัดเจนเลยนะว่า ตอนนี้กองทัพอากาศไทยเรา มีเจ้าเครื่องบิน ที ห้าสิบ ที เอช หรือที่ผู้บรรยายในคลิปเขาเรียกชื่อรุ่นว่า เอฟ ห้าสิบ ประจำการอยู่ทั้งหมด สิบสอง ลำ ถึงตัวเลข สิบสอง ลำอาจจะฟังดูไม่ได้เยอะแยะมหาศาลอะไร แต่สื่อเกาหลีเขาก็ขยี้ประเด็นนี้ซะน่าเกรงขามเลยเชียว เขาบอกว่าถึงมีแค่โหลเดียว แต่ก็เป็น สิบสอง ลำที่เปี่ยมด้วยความคุณภาพคับแก้ว เพราะในขณะที่ไทยมีเขี้ยวเล็บทางอากาศที่ทันสมัยขนาดนี้ ฝั่งกัมพูชากลับไม่มีเครื่องบินรบประจำการเลยแม้แต่ลำเดียว เท่ากับว่าน่านน้ำนี้เป็นของไทยเราแต่เพียงผู้เดียว จะบินไปทางไหนก็สะดวกโยธิน ไร้คู่ต่อกร แถมเขายังวิเคราะห์เสริมความมั่นใจให้อีกว่า เจ้า สิบสอง ลำนี่แหละ จะเป็นพระเอกในภารกิจกวาดล้างระบบป้องกันภัยทางอากาศ เพราะในขณะที่พี่รุ่นอย่าง เอฟ สิบหก เก่งเรื่องบินเพดานสูงและความเร็วสูง แต่น้องๆ ที ห้าสิบ ที เอช หรือที่เขาเรียกชื่อรุ่นว่า เอฟ ห้าสิบ กลับมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในการบินเกาะภูมิประเทศในระดับต่ำ มีความคล่องตัวสูงมากจนเรดาร์จับทางไม่ถูก เหมาะเหม็งที่สุดที่จะรับหน้าที่หิ้วระเบิด เค จี จี บี เข้าไปหย่อนใส่เป้าหมายแบบเงียบๆเชียบๆ เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วของจริง สื่อเกาหลีเขาอวยยศขนาดนี้ ฟังแล้วก็อดภูมิใจในความเลือกเก่งของกองทัพเราไม่ได้จริงๆเชียว
แหม พอเลื่อนลงไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ในคลิปนี้ บอกเลยว่าบรรยากาศในช่องคอมเมนต์นี่เดือดปุดๆ ไม่แพ้เนื้อหาในคลิปเลยเชียว เหมือนนัดกันมาเปิดปาร์ตี้อวยยศประเทศตัวเองกันยกใหญ่ อ่านไปก็ยิ้มมุมปากไป เพราะส่วนใหญ่เขาภูมิใจกันเหลือเกิน เริ่มกันที่กลุ่มแรกเลย พวกนี้คือสายอวยไส้แตก ภูมิใจในเทคโนโลยีเกาหลีแบบสุดลิ่มทิ่มประตู หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ทำนองว่า เห็นไหมล่ะ อาวุธเกาหลีของเรานี่แหละของจริง ไม่ใช่แค่ราคาดี แต่คุณภาพระดับโลก บางคนก็แซวว่า อาวุธเรานี่มันแม่นราวจับวาง ใครได้ไปใช้ก็เหมือนมีบัตรผ่านทางสู่ชัยชนะ เรียกว่ายืดอกพกความมั่นใจกันมาเต็มร้อย อ่านแล้วรู้เลยว่าเขามองอุตสาหกรรมความมั่นคงของเขาเป็นว่าหน้าเป็นตาของประเทศมากๆ ต่อมาคือกลุ่ม เอฟ ซี Thailand กลุ่มนี้อ่านแล้วชื่นใจแทนคนไทย เพราะเขายังจำแม่นเลยว่า ไทยเราเคยส่งทหารไปช่วยรบในสงครามเกาหลี คอมเมนต์จะออกมาแนวซึ้งๆหน่อย เช่น ไทยประเทศคือมหามิตรที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมา ขอให้ชนะนะ หรือคนไทยคือพี่น้องของเรา ขอให้ปลอดภัยและใช้อาวุธของเราปกป้องบ้านเมืองให้ได้ บางคนถึงขั้นบอกว่า ถ้าไทยรบจริง เกาหลีต้องส่งอะไหล่กับอาวุธไปช่วยไม่อั้นนะ ห้ามกักเด็ดขาด ดูรักและเป็นห่วงเป็นใยเราดีจัง แต่ที่ขาดไม่ได้เลย คือกลุ่มนักขิงที่จ้องจะบลัฟอาวุธจีนโดยเฉพาะ พอในคลิปบอกว่าระบบป้องกันของจีนสกัดอาวุธเกาหลีไม่ได้ ชาวเน็ตเกาหลีก็พากันรุมสับเละเลย บอกแล้วว่าของจีนเชื่อถือไม่ได้ มีแต่ราคาคุย บางคนก็ว่าเอาขยะมาขายชัดๆ สงสารคนซื้อไปใช้จริง ๆ อ่านแล้วก็ขำ เพราะเขาแซวแรงมาก เหมือนเก็บกดมานานที่โดนจีนบลัฟไว้เยอะ พอเห็นของตัวเองเหนือกว่าเลยใส่ยับไม่มียั้ง สุดท้ายคือกลุ่มสายบู๊ล้างผลาญที่เชียร์ให้ไทยจัดหนักแบบไม่ต้องเกรงใจใคร คอมเมนต์พวกนี้จะดุเดือดหน่อย ประมาณว่าจัดการเผด็จการให้สิ้นซากไปเลย หรือต้องทำให้รู้สำนึกว่าอย่ามาแหย่เสือหลับ ดูเหมือนคนเกาหลีเขาจะอินกับการต่อต้านเผด็จการ และอยากเห็นคนใช้ไม้แข็งจัดการกับคนพาล ก็เลยเชียร์ให้ไทยเราใช้ เค จี จี บี ถล่มให้ราบคาบไปเลย ที่เด็ดต่อมาที่เขาเอาไปขยี้ในข่าว คือคอมเมนต์แนวเชียร์ให้ทหารไทยแหกกฎเพื่อความเป็นฮีโร่ เขาเล่าว่ามีคนไทยจำนวนมากโพสต์เชียร์นักบิน เอฟ สิบหก ทำนองว่าอยากเห็นนักบินสักคนแกล้งทำหูทวนลม ไม่ต้องฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา แล้วเลี้ยวเครื่องบินไปหย่อนระเบิดใส่บ้านท่านผู้นำฝั่งนู้นซะเลย รับรองว่าถ้าทำจริง คุณจะกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ของคนไทยในพริบตา ตรงนี้สื่อเกาหลีเขาดูจะชอบใจเป็นพิเศษ เพราะมันเชื่อมโยงเข้ากับสินค้าของเขาอย่างระเบิด เค จี จี บี พอดี เหมือนเป็นการบอกไกลๆว่า คนไทยเชื่อมั่นว่าอาวุธชิ้นนี้แม่นพอที่จะเด็ดหัวผู้นำได้จริง ๆ ยังมีอีกประเด็นที่สื่อเกาหลีเขาหยิบยกขึ้นมาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง คือคอมเมนต์ที่วิเคราะห์เรื่องการเมืองระยะยาว ชาวเน็ตไทยบอกว่า ถ้าเราไม่บุกไปถึงพนมเปญแล้วจัดการสองพ่อลูกตัวปัญหาให้จบๆไป ปัญหานี้ต่อให้อีกร้อยปีก็ไม่จบหรอก ซึ่งทางเกาหลีเขาก็เอาประเด็นนี้มาขมวดปมขายของต่อทันทีว่า นี่แหละคือเหตุผลที่ตระกูลฮุนเซนต้องกลัวระเบิด เค จี จี บี ของเกาหลีที่สุด เพราะมันคืออาวุธที่คนไทยหวังจะใช้เผด็จศึก ปิดตำนานตระกูลผู้นำเจ้าปัญหานี้ซะ
สรุปโดยรวมแล้ว คอมเมนต์กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือมาเชียร์ไทยและภูมิใจในอาวุธตัวเองกันสุดฤทธิ์แทบไม่เห็นใครมาดราม่าหรือต่อว่าไทยเลย มีแต่ยุส่งให้ใช้ของแรงจัดการให้เด็ดขาด อ่านแล้วก็ได้แต่อมยิ้มว่า ถ้าเกิดเรื่องจริงขึ้น กองเชียร์เกาหลีคงพร้อมเปกระสุนให้เราไม่อั้นแน่นอนจ้า